นะครับ ก็ มาสวัสดีนะครับ ยามเช้าๆของ วันปกตินะครับคำว่าวันปกติก็คือ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับวันปกติคือทุกคนทำงานแม้กระทั่งราชการนะครับรัฐวิสาหกิจ ก็มีอะไรคุยมากนะครับ ก็จะมา เล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งผมดูข่าวมา ช่วงหลังๆนี้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ที่เขาปลดล็อกกัญชานะครับ เมื่อดูข่าวมา เยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควร แต่เอากันสั้นๆก็คือ เอาข่าวกัญชาดีกว่านะครับ ข่าวกัญชา ผมว่านะครับตามภาษาบ้านๆก็คือจะบ้ากันไปใหญ่แล้ว ไม่ใช่คนเสพบ้านะครับ คน เขาเรียกอะไรนะ การทำ คลิปต่างๆหรือการจะจริงหรือเท็จนะครับ ที่จะเป็นข่าว นะ ดูว่าเพี้ยนละ นะครับเพี้ยนละพอมาปลดล็อก มีคน มีข่าวออกมาว่ามีคนคลั่งในการเสพกัญชานะครับ แล้วก็ บ้านะครับจะต้อง ยึดกันนะครับต้องอะไรนี่ล่าสุดดูเมื่อคืนนะ ก็คลั่งนะครับแล้วก็ไปเจอกัญชานะครับ ทำไมคุณไม่วิเคราะห์ก่อนล่ะครับว่าความเป็นมาของกัญชาเนี่ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่หมอนะครับต้องแก้ไขผมไม่ได้โทษทางหมอหรือโทษทาง ผู้วิจัยแล้วนะไอ้คนที่ไม่ได้วิจัยดีอ่ะ แล้วมึงมาประโคมข่าวว่า ไอ้นี่บ้ากัญชาเห็นกัญชาอยู่สองสามก้อนมึงว่าเขาบ้ากัญชา ไม่รู้นะแต่ผมก็ไม่ฟันธงนะครับแต่ถามว่า คุณเอาไปตรวจดีหรือยัง นะครับ ผมเกิดมาอายุก็พอสมควรแล้วครับ แล้วก็ ดูกัญชามาก็พอสมควรนะครับ กัญชานี่เมาจัดหลับเลยแหละนะครับกินแล้วก็ร้องสนุกสนานเฮฮาและหลับส่วนใหญ่จะหลับ หลับบางคนใหม่ๆก็ดิ้นพลาดเลยครับดิ้นกลัวกลัวนะครับกลัว ฟ้าจะมาทับมั่ง กลัวเพดานจะลงมาทับบ้างอะไรบ้างประมาณนี้แต่หัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักนะครับ แล้วก็ไม่ไปไหนเป็นนะครับไม่ไปไหน ครับไม่กล้าก้าวครับไม่กล้าก้าวเดิน ลงกระไดก็ไม่กล้าลงครับมันลึกอะไรประมาณนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไปไหนทำอะไรใครไม่ได้หรอกครับ แต่ผมดูข่าวแล้วมันเหมือนกับอะไรล่ะคุณจะทำให้ข้อเสียมันมากอะ คุณจะทำให้ข้อเสียมันเกิด นะครับ ในเมื่อเขาก็ ปลดล็อกแล้วนะครับเป็นยาก็พอได้กินกันพอได้ปลูกกันนะครับข้อดี มหาศาลนะครับ แล้ว ยาบ้ามันไปไหนแล้วครับ ยาบ้านะครับมันยังอยู่ปกตินะครับ คุณอย่าเหมารวม นะครับอย่าเหมารวม พอเหมารวมปุ๊บมันเสียหมดเลยครับเสียหมดของดีก็เป็นเสียไปเลยนะครับ ของดีเป็นเสียของเสียยิ่งเสียไปกันใหญ่เลยครับ นะครับ ตรวจตราดูให้ดีซะก่อนนะครับก่อนที่จะ อะไรก็กัญชาอะไรก็กัญชา กัญชามันใส่อะไรไปมั่งมันปนอะไรลงไปมึงเสพอะไรด้วยใช่ไหมล่ะอืม มึงกินเหล้าด้วยเปล่าอืมดูกัญชากินเหล้าเปล่าใช่ไหม เหล้ากัญชาปนกันอะไรเกิดขึ้น เหล้านี่ตัวดีเลยนะครับตัวดีมากเลยเหล้าเนี่ยสุราเนี่ยตัวดีเลยครับเมาแล้วอันธพาลมากเลยครับยิ่งเมามากกับเพี้ยนเลยมีเลือดงูเลือดเลื้อยก็ได้นะครับกัดก็เป็นนะครับกินไม่รู้เรื่องก็โอ้โหสารพัดเลยนะครับเหล้าเนี่ยแย่มากเลย แล้วพอไปปนพอก็ปลดล็อกกัญชามันกัญชามันก็ดูดอยู่แล้ว มันก็ไปเล่นไอ้นู่นด้วยไอ้นี่นั่นนะครับคุณต้องรู้เลยครับไอ้นี่นั่นมันคืออะไรนะครับยาเสพติด แม้กระทั่งกัญชา เนี่ย ผมถึงว่าไงครับอย่าเหมารวมนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่แหละ ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ เอานิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคออย่าเหมารวมนะครับ เอาเป็นเรื่องๆนะครับสุรานี่ตัวแรงเลยสุรายาบ้านี่ตัวแรง กัญชากระท่อมนี่มัน มันไม่ใช่หรอกครับนะถ้าไม่ได้ไปรวมกับของอื่นแล้ว ถ้าไม่รวมก็ให้รู้ว่ารวมเลยครับ นะครับให้รู้ว่ารวมก็จัดการมันซะ ใช่ไหม แต่ถ้าเดี่ยวๆนะผมรับประกันเลยนะครับเดี่ยวๆกินกัญชาอย่างเดียวดูดกัญชาอย่างเดียวเนี่ยอย่าไปรวมกับสุราเมรัยอะไรก็แล้วแต่เมาเหล้าอยู่แล้วซัดกัญชาเข้าไปอีกหรืออะไรประมาณเนี้ย ทำไมมึงไม่ ทำตัวเองให้มัน ติดอะไรให้มันสักเรื่องหนึ่งสินะฝากไว้